ไม่ก็ตามแต่เขา เพราะว่ามัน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 ต่ำ
รถสิพาเหยงลูก น้ำมาพี่ สบายดีนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นมากะแบบ มืดครึ้ม พายุมาอีกแล้วจ้า ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆมืดเบิดทีบเลย
ก่อนแม่กับก่อนเมื่อเขา
แต่เช้า แต่เช้าๆก็พ้น ปล่อยปล่อยแต่ตอนนี้พ้นหยุดแล้วจะไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนจะเช้าเช้าวันจันทร์ เขาโรงเรียนวันแรกของอาทิตย์นี้ บรรยากาศก็โอ้ยฮักกระแดดจากมือพี่น้องแดดประมาณ มือนะวันที่เท่าไหร่สหก ฮักกระแดดประมาณสองสามมือ ผัดคึมอีกแล้วพี่น้องคึมฝ่าคึมฝนมาอีกแล้ว ตะกี้ว่า ทาน้ำหน้าโบกว่าสิหวานปุ้ยอีกอยู่เขากำลังสาดถอกสาดมาน ฝนผัดจิมาอีกแล้ว เสียงกะ เสียงก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยยังแหบอยู่เป็นวัดพักกันเป็นวัด เบิดเฮือนซ้ำวะ
แม่คนนี้
ฝนก็ยังอยากปล่อยๆอยู่ แล้วสิไปส่งเด็กๆเขาโรงเรียน ยิงบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ต้องซื้อมา บมา
แล้วก็สิ
เรียน
ไปส่งนักเรียนแล้วก็สิแวะเก็บของขายเลยจ้ะพี่น้องเพื่อบ่ายพ้นก็สิบ่แจ้งให้เฮาเนี่ยบ่ก่อน
ไอ้ก็จะไปซื้อกัน
พอได้ลงขายของเนาะ ถ้าฝนบ่เซาก็บ่มีคนมาซื้อคือเก่าเดี๋ยวเฮาไปส่งเด็กๆแล้วเฮาก็สิแวะแวะสวนอยู่บ้านหลังใหม่แล้วก็
ไม่เคยไปอยู่ลูกคนนี้
สิแวะเก็บของขายตามเคยจ้ามื้อนี้ก็วันตลาดตลาดบ้านเฮาคือเก่าก็สิลงตลาดขายเครื่องเดี๋ยวนี้สิไปส่งนักเรียนไป
มันไม่จะติดเกิดมันบน
ปิดเบบนักเรียนทั้งหลาย
ว่าไว้
นักเรียนทั้งหลายอันนี้สองโตนี่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เป็นไข่นี่ อันนี้น้องโตโน่ มะนาวจ้า ยิงสบายดีปะลุงเลยลูก
สบายดีปะลูก
นั่น
สบายดีปะลูก
หนูใบเตย
โอ้สิโอ้โอ้
โตโน่หูเล
วาย เ
โดย
ได้เขา
อยากไปแหละไปไปไปบุ บรรยากาศ เอ้ยดาอยากสบายดีป้าลุงเอาเอา
นี่บอลูก
โดยดาสิไปใส่ลูกละ
ป้าเขา เขาตัวนี้คือยาวแท้
สิไปซื้อสติกเกอร์
นี่ได้ไปบ่เรียน
กูบูกูคือบิ๊กแบน
ได้ไป ไปเจอ
มันเป็นรถ
ไป ไปวะ
ไป
นี่มาไปเบิ่งน้ำไปไปเบิ่งน้ำเนาะ
จ้าไป
ไปนอนน้ำ
ฝนสิตกห้ามหัวเฮาแล
ไปนอน้น้ำไปนอนน้ำก่อน
ว ไปเบิ่งน้ำกอง
ไปนอนน้ำก่อน
<laughs>
ไปนอนน้ำก่อน
เบิ่งน้ำกอง
น้ำก่อน
<laughs> ส่งนักเรียน
ฮะ เอ็มนาง
เอ้ยเนยเห็นบอกอย่างนี่
ไก่เขาว่าเป็นไก่เฮ้ยนักเรียน นัก
เขามาแต่ใส่ อันนั้นเขาเจ้าอันบันดอนเลยเขาเจ้าขี่เรือ
ก็ต้องอีเมื่อไหร่
เขาเจ้าขี่เรือขึ้นมาแต่ขึ้นในบ่อนหวยเด้บ่อนครัวเขาเจ้าก็ ลัดรถ ขึ้นมาลัดรถ ลัดรถไปโรงเรียน
ฮะ ไป
พระเจ้า
จากไหน
ย่านี่เด้บันดอน
เฮ้ยน่ะมันได้ไหมปุ๊บ
น้ำ
ดีได้ที่มัน
น้ำแม่เริ่มบกแล้ว
เฮ้ยน่ะเบิ่งน้ำตัวนี้
น้องมะนาวอยากเบิ่งน้ำตัวนี้
น่ะเบิ่งน้ำ
โห บ่ได้เบิ่งนั่งลง
นี่ก็พออยู่
ยันตก
ไม่เบิ่ง เฮ้ยเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เฮือกกะลายเฮือกกะลาย
แม่ เพื่อกู
เฮือกกู
แม่มันลงนะโอ้ว่านะ
เออเออเฮือคอยเว้าใหม่
หัวคุย
โดย
แม่นะหัวคุย
เฮือข่อยเอ้ยไผสิเว้ากูเว้าคอย เออเออโอเคโอเคโอเค ระหว่างทาง
แม่
ฮะ
อีแม่บื้อล่ะ
นี่แม่ปื้อหล่าโดยลูกโดย ไป
จับ
พี่น้องเบิ่งระยะทางระหว่างบ้านสวน เข้ามาในบ้าน
จะไป จะไปจะแม่จะไปจะ
ใหญ่
ไป แม่จะเอาปุ๊บ
นะขึ้นดู
ขอมามา มามา
นี่มาหอดนี่ก็จะเป็น บ้านหลังใหม่ของเฮาก็จะอยู่ระหว่างนี่จ้าอยู่กลางบ้านเลยพี่น้องเอ้ย สดือ
ว่าอีสัง
แล้วก็สิมีทางอันนี้จะเป็นทางแวะคือโรงเรียนก็สิมีป้าย มาหอนนี่ก็จะเห็นป้ายทางเขาโรงเรียนโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านคันธจารย์เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตจ้า
จะบอกไป
หอนแล้ว
ก็ว่าชุดอะไร
ยังค่ะดิเขากำลังจับทุง <laughs> หอดโรงเรียนแล้วจ้าเด็กๆกำลังสิเตรียมรวมทุงนักเรียนคือหน่อยเดี๋ยวฝนตกเนาะนักเรียนยังมาบ่หลาย
แม่แม่แม่
จึ๊บจึ๊บ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ส่งอ้ายกับเอื้อยเขาโรงเรียนแล้วแล้วเนาะมะนาว โดย
โดย
จ้า
จ้า
กินหยังเนาะ
ก็นะ
กินแต่นม ผู้ซอยเก็บของขายเลยนี่พี่น้องเอ้ย ห้องเพลงให้ปลาลุงพัง ไปคืองามแท้สบายดีปลาลุงอีเนี่ย เป็นวัดสบายดีปลาลุง ไม่งามมะลีเอ้ยเอาออกแต่หึงก็ดีแล้ว หลังคืองามแต่
แม่
หึ ตอนนี้ก็ ฝาห้องทางผู้ฮึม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 อยู่ <laughs> ฝนก็ได้เนาะฝนตกดีดี
นี่เพื่อไต
สิได้
เพื่อไต
ว่าไตแม่นบ่ กินแน่ กินน้ำแน่ฮึ เก็บของขายซอยข่อยหน่อยเด้อ เก็บของพริกซอยข่อยเด้อ
ฮัลโหลเราไว้ใหญ่จังเลย
นี่น้ำไม่ใหญ่ทอน บ่
แต่ช่วยเยอะมาก
ชื่อสติกเกอร์มา แม่ลงตลาดหลายอยู่น้ำพญายทอน ว้ายผ่าหอก ว้าวล่าสุด
แต่ได้ที่
เปียกจ้าไปแข่งฝนเก็บหมักนาวแล้วก็เก็บ ดอกแค ผลก็ยังมาลอกปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ว้ายเปียกเลย
แม่ใต้คือ
ฮะ
ใต้
ใส่ดอกแคงามๆตอนนี้เขาก็เก็บทุกอย่างแล้วแล้วจ้าเปียกพร้อมผู้ เป็นหวัดอยู่ค่ะแข่งฝน
เย อะๆจะไปที่บ้านลูกนะบ้าง
ใช่อย่าลินของแม่แม่จะเอาไปขายเอาคือเอาตัวนี้ โดยโดยโดย
เอามาต้มกิน
เอาไปต้มกินโอเคมันในดอกแคงามงามพี่น้องเอ้ยดาวเก็บมามีแต่ดอกจุ่มจุ่ม เขาก็สิเอาไปขายตลาดตอนบ่ายจ้า
มีเด้อดอกเค้กกันก็มี
ดอกแคจ้าพี่น้อง
มีเด้อมันดี
มันจีกเห็ดของแม่
แม่น่าจะมัน
อืมก็สิมีหมักนาวอันนี้หมักนาวแม่นมันแก่แล้วมันหล่นเองพี่น้องนี่ บ่ได้ปิดเอามือนี่ เก็บหมากที่มันหล่นโดยโดยแล้วก็สิมีหมากพริกเฮาก็เก็บเอาบ่หลายเก็บเอาไว้ให้มันสุกเก็บได้พอแต่ขายพอแต่ขายเบิดหั่นนะพอขายบ่ยากคันเฮาเก็บหลาย
ใกล้ใกล้ใกล้ แม่เพื่อนตัวนี้
หมากพริกสุก
มามาที่ที่แดง
โดยดอกพริกสีแดง
มามามา มาที่ชม
ชีชมโอเค
อันนี้ที่แดงกับที่ชมที่แบบ
ชีแดงชีชมชีแดงชีชม
อันนี้ที่ชมก็กัน
จ้า นี่จ้า
เด็กกับมี
ไปขายตลาดพอได้กับข้าวซื้อ
นี่ อันนี้ที่ชมที่ชมที่ชม
กับข้าวจ้าพอได้กับข้าวซื้อว่าซั่นพอได้เงินซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ย
อันนี้ที่ชม ที่ชมที่ชม
เฮาก็ป้าไว้ให้มันสุกหมากพริกก็ได้
ที่ชมที่ชมที่ชม อันนี้ที่ชมที่ชมที่ชม
บ่ได้ขายส่งเพราะว่ามันยังบ่หลายเฮาก็ขายย่อเฮ็ดเป็นจานเฮ็ดเป็นกองขาย
อันนี้ที่ชมที่มาม่าที่ชม
ฝนก็ยังปอกแป๊กปอกแป๊ก
ที่ เอกบอกให้ชม
ถ้าพ้นห้วยก่อนสองแม่ลูกเฮาจังสิออกมือ ฝนเศร้าก่อนจ้ามีแต่ปู่เป็นหวัดลูกก็เป็นหวัดแม่ก็เป็นหวัด โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อ
ลา
อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายปลาลุงแน่ใช่เลย บ๊ายบายจ้า ปฏิหิวมักนาว